สวัสดีครับ โอ้ย เลิศได้เลิศ ว่าบ่เคยเห็นอะเลิศไปสายจักเทีย เห็นสะพานด้านหน้าบ้านไปเฮ็ดงานดอก เฮ็ดเฮ็ด เอามาเลยเอามาเลยสูลุ่มมาเลยสูลุ่มมาเลยพอมันมาอยู่ดอก เอามาเลยสูพอมันมาอยู่ดอกเอามาเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยสองลุ่มหนึ่งแล้วสองลุ่มหนึ่งแล้วเฮ้ยสองลุ่มหนึ่งถอยแล้วอังจักจักเลยว่าแอวเงา เออถอยแล้วแอวเงา พ่อเขาอาบน้ำให้แล้ว
จำกันดีเลย จำกันดีเลย
เลิกเอ้ยมึงอย่าไปเฮ็ดเขาเด้อมันบ่เฮ็ดดอก
จำกันดีเลย
จำได้มันยังสิจำบ่ได้เฮ้ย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 ตัวผู้ได้นั่นบ่แม่นตัวแม่ เฮ้ย
ไม่อยากเรา
เฮ้ยเฮ้ยขาที่หาออกแล้วเฮ้ย ขาที่หา นาโนนาโนเห็นบ่นั่นขาผู้บ่าวออกนั่น เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยสาวนาโนสาวนาโน โอ้ยต้องบังเสาได้ไหมไงไพ่ต้องบังเสา อีอ้วนมึงโทรหาปูมึงเบิ่งอยู่ไส เอาไปอยู่หวะโทรเบิ่ง เออเออเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยมันมีหัวนกกระบาลเหรอตัว เฮ้ยระวังเลือดลักเอ้ยมันเบียดมึงเลยบอกใจจอยนี่มันเบียดตะพุตะพื้เลยนะนี่ เออเบียดอย่างเดียว สร้างผู้ใด
สร้างจะออกลูก สร้างจะออกลูก เจอเนาะสาวน้องเก็บทองเนาะ
เพื่อน ว้ายเกือบซ้ำสูงบ่เป็นสูงซ้ำโลดลักติทิศ สูงกว่าติ สูงกว่าแต่ว่าความหนาบ่ได้ท้อ
อยู่กันละ
ฮัลโหลมีมีคนมาหาที่บ้านค่ะรีบมาที่บ้านด่วนค่ะ
เออซ้ำมึง
เขามาหาปูอยู่เนี่ยบอกแล้วมาไม่ไหวเนี่ยเขาเอาเงินมาให้ นี่บ่แม่น ย่าไงโทรหานี่
จำกันได้เปล่า
เขาบอกมีคนมาหาย่าไงโทรบอก
เร็วๆแน่
ซ้ำกันเลย
เอา บออีหลีดิแม่ย่าเขาถ่าย
โอ้ยเว้าแล้วบ่เชื่อเนาะ
เอาบอกแล้วก็เสียหายบอกที่เพิ่งเอาโทรศัพท์นี่เอา
มีคนเขามาเบิ่งสร้าง
อืมเขาจะมาเสือเลิฟ
มานี่เงินจะฆ่าเลยเป็นหยังเอ้ยเขามาลักสร้างแล้วก็กูพอปล้นสร้างไปก็บ่ฮู้เรื่องดอก
อะไรวะครับว่าสันมึงจะมาอยู่กับกูว่าสันมึงจะเอาลูกไปให้กูเบิ่งว่าสันบวช กูสลาด
แต่ละเนาะ
เอาว่าเขาเอาเงินล้านมาให้สิมาก่อน
แม่พิมพ์ แม่พิมพ์แม่พิมพ์ แม่พิมพ์ว่าอุ้ยผู้ใดมาหุ่มลูกชายข่อย
ใจหรอกเขาสนใจแต่คำน้อยเห็นไหมมันมา
ผู้ใดมาหุ่มลูก อะคำหน่อยมันอะปากกะแยงหน่อยไหม
แก่ขาวไปเพิ่งเถอะมาสอดคุณเยอะดิ
เอามากับปากกะแยงนี่นั่งพิมพ์
มาเอง
อืมตาแสนคูณมาบ่มัก สายคนเบิ่งเด้อพอเขาหุ่มลูกชายเจ้าของแล้วพอโมตะลองสายพอ
มึงกี่อายเด้อว้ายลูกต้อง
สายหนาพอ
ฮะ
ฮะ
ไอ้เสียงรถฟ้องมาเสียง
เออได้ยินเสียงรถพอมัน พูด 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 ลองดีเป็นตะนาย โอ้ยกูสิได้เจาะยางรถอยู่เด้อนี่เด้อ เออ เขาสิมาลักลูกลักเต้าไปบ่หูเรื่องหูเล่า
เอาเขาเอาไปวะ
เฮ้ย
แน่บ่
แน่บ่อาทิตย์มันว่าแน่บ่
เอาไปโหลดไปเอาไปโหลดเรียกเอาเลย
เอาไปโหลดทิศ ใจบ่ว่าสิเจ้าอย่าไปนำเอานะ
บ่แกคิดไปแล้วนี่
เออ
เรา
มีหน้าโน่นะ มันมักแหง
พูดแม่ไปเอาของใหม่กินแน่ พูดบักนัดบักนัดเอามาเลี้ยงแขกแค่แม่นหยังไทยแขกเขามา
เดี๋ยวก่อน
เออเจ็บเขียวก่อน
ความสะอาดก่อน
อุ้ยอุ้ยเลิบทิศเอ้ย วังอุ้มบุญมามันขึ้นถ้าว่าบ่ค่าปองเนี่ยขึ้นโค้มเลยไดทั้งที่เลยกอดทั้งที่เลยเพราะเนี่ยเจกตาเหลือกเนาะ <laughs> ทำแม่นทับลูกเขามีลูกให้จังไหนแต่อูดว่าเจ้าเจ้าต้องรับผิดชอบข่อยเขาว่า แต่เจกว่าข่อยที่รับผิดชอบเจ้าหยังเจ้าต้องต้องรับผิดชอบข่อยเขาว่า
แต่ก็ขึ้นไปเนาะ
<laughs> ไก่ก็ละเกิงแม่นบ่ อุ้ยสาวนาโนสาวนาโนเนี่ยมึงข้างหลังว่าแม่นสาวอุ้มเลยนี่ พี่ว่ามาข้างหน้าพี่พี่ไปกินน้ำกันพี่เออ
ย่างไปเลย ย่างตั้ง
อืมสั้นสูเด้อว่าแม่นสั้นถอย เขาบอกว่าตื่นนะตื่นว่าผู้ใดมาหาว่า
เป็นเดี๋ยวเป็นปีนาก็เป็น
โอ้ยขามาเปิดแล้วเนาะ หูกะมาเปิดแล้วเนาะ <laughs>
เยอะแค่แบบนี้
หูกะมาเปิดแล้ว แจ็คตาเหลือกเลยเนาะ
มันจะพ่อกันทุกคนละแต่ละปีแต่ละปีจะพ่อกันเสียแล้วนะ
วันนี้สาวๆว่าช่วยด้วย <laughs> แม่ๆเข้ามาแล้วนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพาย love ด้วยนะคะ วันนี้วันนี้อันสาวนาโนโอ้
สูงก็กินมีแท้
ทรงสูงดีแท้มึงฝึกให้พ่อเก๊กมึงแน่ สร้างเพิ่นทรงอยู่น้ำขี้ดินพุ่นเพิ่นบืนจนว่าทรงทรงดูแตกเนาะ
โอ้ยกินแห้งวะ มองอะไรก็มัก
มืออื่นนั่น
ของเขาดีละ
มืออื่นไหนรับเชิญบอมืออื่นนี่ มืออื่นรับเชิญนะคะพรุ่งนี้รับเชิญเราจะไป งานรับเชิญอันอีหยังก็ เอ่อถ้วยพระราชทานความสวยงามนะคะสาวอุ้มเราได้
สาวงามสาวงาม
สาวสาวงาม
รองอันดับชนะเลิศ
รองอันดับชนะเลิศแม่นบ่
แมน
เออกะการรองนางสาวไทย
แมน
เออ
นอกสาวไทยเหรอ
อย่าเล่าข้อทั้งตัว <laughs> ถ้าแม่นเล่าข้อผู้อยู่ทั้งหัวเนาะจักสิเอาผู้จักสิแล่นไปทางใดดอก
หื
อะไรบ่อยากอีหยังดอกเจาะใส่กะหันหัวกะพ่อ
เรียนเรียนกัน
อืมเรียนบ่จบปูนี่ เขาไล่เรียนบ่จบครู่ไล่ออกเนาะ <laughs>
เพิ่มแต่
อามูปึกเนาะ
พวกบึกอี
เออ
ผมสอนยากอี
อามูมีปัญญาไหม
วิ่งมาเลย
แฮงเรียนในโง่
เออ ก็เรียนไปยังดี
<laughs> ว่าว่าว่าบักล่างบักถึกถือเตื้องบักทั้งหัว <laughs>
เรียนด้วยเนาะ
เออมันแม่นหมดม้วนตอนนี้ <laughs> เออ
ไป
ว่าบักทั้งล่างสะดุ้งบักทั้งเทิง <laughs> เอาสาวรอด้วยถือก้านข้อได้นั่น อุ้ยสาวอุ้มบุญอุ้ยสาว
นาโน
นาโนโอ้ยกะสิหลงว่าจะอุ้มบุญอยู่บ่เศร้าได้เอา
ตัวเดียวกันเนาะ
เออคือกันแห้งเนาะ
งูคุณว่าผู้ใดวะ
ผู้สาวได้นั่นผู้สาวได้นั่น
ผู้สาวใด
ผู้สาวผู้สาวเอามันกอดเอาอีหลีได้เจ้า มันกลายทีนึงแล้ว
นะ
เออ
มันคือเร็วแห้งเลยเนี่ยไอ้คุณนี่มันคือ
เลี้ยงหน่อยชั่วมือ
จองโตได้เด้อฮะ
เลี้ยงหน่อยชั่วมือเนาะ
เทศ จองโตได้ แต่ว่าโตไปโตมัน <laughs> โอ้กายคือใดเขาเฮ็ดคือใด คือพ่อมันนี่มันสลาดแห้ง สุดยอดค่อย อัน อันห่วงพี่เลิศก็อยากถามกันแต่ว่าห่วงผู้สาวหลายกว่าว่า ที่มู่ที่ที่มู่เลยได้นี่ไปน้ำผู้สาวเลย
เขาดักเขา ไล่ไล่ดักไว้เลย ไล่ดักไปหาผู้ใด
ตั้งได้นะ ว่าต้องการ
มันก็มีหมองตีอยู่ ถ้าหัวเชิดจักหน่อยนี่เออคืออยู่ หัวอยากตกบ้านคือหนักพอใหญ่เกกพอใหญ่เกกหนักโพดบ่
ตัวเดียวกันทั้งบ้าน ตัวเดียวกันทั้งบ้านเลย
พี่อ่อนกับครูเนาะ ลาวพี่ลาวพ่อใหญ่ตึง
เก่งเนาะ
นี่ทำท่าเก่ง
นี่ดอก
ทิน
นิสัยดีจ้ะ
เออพ่อเขาว่าลูกเขานิสัยดีเจ้าจังไดหานเบา
บ่กล้าดอกมีแต่
เออ
มีแต่คู่ฝึกเนาะ
เออมีแต่ครูฝึกเนาะ
เออ เบิ่งมันเบียดหามักตีหน้าโน่ว่ะ มันจะได้มักก็เมียที่อยู่สั่ง
โอ้
ที่รอให้เพราะมือเศร้าสิขี้ไปใหญ่เด้ผมเด้อ
อีนี่มันคือ เดี๋ยวพ่อใช่แม่ป่ะจ๊ะ
บ่
เออ
คุ้ม
พอจังได
เวลาคนนำพ่อใช่แม่แล้วขึ้นโคบอย่างเดียว
เอ้ยบ่ได้พ่อใหญ่เกกบ่ให้เขาใกล้แม่เลย
นี่ขึ้นโคบอย่างเดียวเลย
พ่อใหญ่เกกบ่ให้เขาใกล้ที่รู้ใส่แม่คือดึงออกอย่างเดียว โอ้ยอาหารบ่แซ่บบ่
อยากกินแตะอ้อยบ่หน้าโน่
เออสาวนาโน สาวนาโนสงสัยเป็น
เอ๊ะอย่าไปด่าเขา
อันเป็นประจำเดือนหรอบ่ เมื่อทิศมึงได้สังเกตเบิ่งบ่ มีออกบ่ ว้ายเป็นเป็นประจำเดือนแน่เด็กน้อยสมัยกูมือ เออ เห็นบ่สิบเอ็ดปีมีลูกนั่น โอ้
เอามาพี่ เฮ้ยมา
เออเออพอเขาพอเขายัน พอเขายันนั่น มืออื่นมันสิไปอัน
มือสิไปงานบ่ได้
ที่ได้เขามาหับซะ
เอ้มือสิไปงานเขาบ่ได้ อืม
พอว่าไหนยังไปไม่ได้
เออ
ก็เบิ่งพอตาขาวหลายกว่าตาดำเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเอาละเด้อทิศทิศถ้าเบิ่งเด้อกายเด้ถ้าเบิ่งกอดเอากอดได้นาย ครับ ครับเออเอ้ยเอ้ยพอพอพอมักแหมพอเขาว่า อันนี้ลูกพ่อเสือได้นี่ <laughs> อันนี้ลูกพ่อเสือได้นี่
อะไร
เออ เออ
ไล่ ไปแล้วผมย่างตามตัวเมย์เราไปแล้วคุณ
เอ้ย
โอ้ ยอีกแล้วกูก็เห็นไอ้สร้างกูหดอีกแล้ว
<laughs> พอจะเจคิดยาก
กูมาคุยมาได้ไปอยากคุยถอกละโอ๊ต
ไปแล้วเขาไปแล้วเขาไปแล้ว
ถอกแล้ว มือที่สามบอกแล้ว โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยเกลียดเขาเกลียดเขาโอ้ย
โอ้เครียด โอ้ย
เกลียดอีกแล้วนะอย่าไปอย่าไป
โอ้ย
เอาไว้เอามาก่อนก่อน
โอ้ย
ปัตตานีมันมันไม่โทษเจ้าของตัวปัตตานี
โอ้ยนั่นเห็นบ่นั่นสำเร็จโทษเจ้าของตัวโอ้ย
โอ้ย
อ้าวผู้สาวไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อพาไปเดี๋ยวมื้ออื่นพ่อพาไปหาผู้สาว เออห่วยเอาบ่ได้เด้อเครียดได้นี่ เครียดได้นี่
เครียดแล้ว เครียดแล้ว
เดี๋ยว
เออ เขาจะของกำลังเอาออกมานี่ละ
ไปแล้วไปแล้วสาวนาโน่กับพี่เลิศรักไปแล้วไปแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับชาย love ด้วยนะคะ
ไอ้เติง ไปอยากแก้แต่ไอ้พิมพ์เนี่ยล่ะเขาไม่อยากแก้ดอกอะลืม
เดี๋ยวเจอกันใหม่แล้วนะแจ้แล้วนี่ก็ไปแล้วนี่ละไปก่อนมูใด
เอาเรื่องมันมาจวดมาไหนวะ